เราจะมาทำการทดลองเป่าฟองสบู่กันนะคะ
โอเคอันดับแรกเดี๋ยวเทน้ำก่อนเนาะ พ่อทำให้ พ่อปิดไว้ เทไว้ก่อน โอเคละ น่าจะพอแล้วละน่าจะเลอะเลยแหละ <laughs> ยาล้างจานนะ พอไหมอ่าแป๊บหนึ่ง คนคนเดียว น้ำยาล้างจานมันต้อง ผสมแล้ว อีกหน่อยแล้วกันให้สนุกเลย โอเค ทีนี้เป่า ไม่ดูดนะ อ่ามาซ้อมก่อนสิเมื่อกี้คุณครูบอกให้เป่าเป่าเป่าสิก่อนเป่าช้าๆอ่ะ ยาวๆใช่ไหมอันนี้คือเป่าช้าๆยาวๆใช่ไหมคะ โอเคแล้วเราจะเป่ายังไง
มีหน้าหนูตั้งหลายอันเลย
อ่าแล้วลองเป่า เร็วๆอ่ะหรือยังไง เป่าเร็วๆสิเป็นยังไง โอ้ไม่ขึ้นเลยใช่ไหมเหมือนที่คุณครูว่าไหม เอาไหม เอาเป่าช้าๆยาวๆสิช้าๆยาวๆโอ้ได้ฟองใหญ่กว่าอีกเห็นไหมโอ้อากาศเข้าไปอยู่ในฟองอ่ะเห็นไหม
ดูสิ หน้าหนูใหญ่มากเลย
ลูกเบ้อเร่อเลย เออเนี่ยเอาเป่าเป่าช้าๆถ้างั้นเป่าช้าๆยาวๆนี่เราจะได้แบบฟองใหญ่ๆใช่ไหม ช้าๆยาวๆลมเบาๆอีก เบาๆอืม อืมเอาเป่าเร็วๆดิ
เร็วๆแบบ
อ่า วูด โอเคเลย เปียกแล้ว <laughs> โอเค โอเค good โอเคพอยัง อะไรอยู่ในฟองอากาศลูก อะไรอยู่ในฟองอากาศ อ่าหนูลองจิ้มหลอดเข้าไปแล้วเป่าอ่าจิ้ม เอาใหม่เอาใหม่ เลือกสักฟองหนึ่ง เป่าเป่าเบาๆเลยเป่าเบาๆเบาๆมากๆเลยเข้าไปเบาๆช้าๆเห็นไหมมันขยายไหม เราเอาอากาศเข้าไปในตัวฟองสบู่ไง อ่าหนูทำหนูทำฟองให้หนูทำทำ bubble ก่อนทำ bubble เอาพอ พอหยุดก่อน อ่าเลือกสักฟองหนึ่งจิ้มเข้าไปแล้วเป่าเบาๆเลยเป่าเบาๆช้าๆให้มันใหญ่ขึ้น อ่า ไม่ไม่ต้องจิ้มเข้าไปก่อน โอ้เมื่อกี้มีซอสข้างในกันด้วยเห็นไหม อ่า
อืม
โอเค โอเคพอนะ โอเคพอยัง วันนี้เป่าถึงเย็นได้เลยเนี่ย <laughs> อากาศเยอะเลยโอเค แล้วบ๊ายบาย